อันนี้อันนี้คืออะไรชุดเอ่อ
ลูกฟักครับเป็น
ลูกฟักเนาะลูกฟัก
ลูกดาว
โอ้ทำเองเลย เอาครับ มาดูทีมงานของอู่วิวัฒน์การช่างครับ ตอนนี้ก็กำลัง เชื่อมตัว เกลียวท่อส่งข้าวครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังสนใจครับ สนใจในการ จะทำเกลียวใหม่ จะทำเกลียวท่อส่งข้าวใหม่ โดย ช่างผู้ชำนาญการนะครับ นะครับ แล้วก็ทำเกลียว ดันนะครับทำเกลียวดัน ทำเกลียวดันใหม่นะครับ เกลียวดันใหม่ก็จะเป็นเกลียวดันซิ่งครับ เกลียวดันซิ่งนะครับ ยังไงก็มาดูนะครับ เกลียวดันใหม่ก็จะเป็นเกลียวดันซิ่งครับเกลียวดันใหม่นี้นะครับ ก็จะไม่มีตัว ผุดโผล่มาเหมือน แต่ก่อนนะครับสังเกตดูที่ ที่เกลียวนะครับ เกลียวเดิมๆนี่ก็จะมีตัวผุดโผล่นะครับ นะ จะมีตัวผุดโผล่แต่ว่าทางเรานี่เอาออก เอาออก โดยโดยทำ เกลียวขึ้นมาใหม่แล้วก็เดินช่วงของ ช่วงของเกลียวใหม่ครับ นะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ นี่ครับ จะไม่มีผุดโผล่แล้วครับทีนี้ก็จะดันเข้า เข้าง่ายเลยทีเดียวนะครับ นี่ ตอนนี้ช่าง ก็กำลัง ทำเกลียวนะครับเป็นเกลียวลำเลียงข้าว เป็นเกลียวลำเลียงข้าวไม่ช่างลิฟ เกลียวตัวนี้เกลียวอะไรส่งข้าวขึ้นอะไรขึ้นอุ้มเหรอ เกลียวส่งข้าวขึ้นอุ้มนะครับ ดูครับผม อันนี้คืองานเกลียวโดยเฉพาะเลยครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนี่คือลูกค้านำเกลียวมาให้ชมนะครับ นำเกลียวมาให้ทำใหม่นะครับ ก็ทำการเลาะออกแล้ว เลาะออกแล้วก็จะทำการปิดรู ปิดรูตัวนี้ครับนะ ก็จะเอาออก ปิดรูตัวนี้นะครับแล้วก็จะเอาออกใหม่แล้วก็ทำการ ทำการเดินเกลียวใหม่ครับผมนะ นี่ครับ อยู่ที่อู่วิวัฒน์การช่างครับ ยังไงสนใจ การทำเกลียวก็ โทรมาติดต่อสอบถามก็ได้ครับราคามิตรภาพครับราคามิตรภาพ อ่ะยังไงก็ฝากฝากกันด้วยครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของระบบเกลียวออเกอร์ครับ นี่ ดูครับ ดู รับประกันการใช้งานครับ เกลียวไม่ไม่ดันเกลียวไม่ไปนะครับ ยินดีคืนเงินนะครับอ่ะ นี่ครับ ดีครับ นี่คือผลงานของอู่วิวัฒน์การช่างนะครับ ก็ รถเกี่ยวทุกชนิดครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับ โอเคครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมาก เอามาดูอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงาน วิวัฒน์การช่างก็กำลังกำลังทำไอ้ เรียกว่าอะไรนะพี่ต้อม ท่อแทงท่อแทงหลัง โอ้แทงเข้าเลย เดี๋ยว พอแทงมันจะอยู่ในจุดตรงไหนพี่ ตรงนี้เนาะตรงนี้ตรงปล่องนี่เนาะ อ๋อ demo ใหม่ demo ขึ้นมาใหม่ครับ กี่วันเสร็จช่าง กี่วันเสร็จ
ไม่แน่ไม่นอนครับ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์ทำเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังขมักเขม้นกับงานอยู่นะครับ ก็ เสร็จก็ค่อย มาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวางโครงสร้างกันอยู่ครับ จากเดิมเป็น ท่อปล่อยข้าวแบบ ผาดข้างครับแต่ทีนี้ทำเป็นแทงกลางเลยนะครับ เดี๋ยว จะได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ก็กำลังทำ ตู้แทงข้างนะครับ ทำเป็นตัวเกลียวแทงข้างเดิมเดิมทีแทงบน ตอนนี้ก็ตั้งศูนย์อยู่นะ